สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมตาลทานเองง่ายๆ สูตรนี้แป้งมีความนุ่มฟู ไม่เฝื่อนติดคอ และที่สำคัญบอกเคล็ดลับทำให้เนื้อตาลไม่ขมไม่เปรี้ยว ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เรานำลูกตาลไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำมาปอกเปลือกค่ะ ส่วนตาลที่ใช้วันนี้เราจะใช้เป็นตาลที่สุกงอมค่ะ แนะนำสำหรับลูกตาลที่จะนำมาทำขนมตาล ควรที่จะเป็นตาลที่สุกงอมค่ะ จะได้มีกลิ่นและสีที่ชัดเจน ในขั้นตอนการปอกเปลือกตาลจะใช้เป็นมีดหรือเป็นมือดึงเอาก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะ จากนั้นเราก็จะปอกเปลือกให้เสร็จเลยค่ะ ส่วนวิธีแยกเนื้อตาลหรือยีเอาเนื้อตาลเราก็ได้จัดทำคลิปที่ละเอียดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ พอปอกเปลือกตาลเสร็จแล้วก็ให้เรานำตาลไปล้างน้ำสะอาดหนึ่งรอบ พอล้างเสร็จเราก็จะเตรียมน้ำเปล่าไว้สำหรับยีเอาเนื้อตาลค่ะ ต่อไปเราก็จะนำลูกตาลมาแกะแยกเม็ดออกจากกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงส่วนที่เป็นเส้นใยสีดำของเขาออกให้หมดเลยนะ เส้นใยสีดำแบบนี้แนะนำให้เอาออกให้หมดเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดไม่เอาออก เวลาเรานำไปทำขนม จะทำให้ขนมมีรสที่ขมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำเส้นใยของลูกตาลออกให้หมดทุกลูกเลยค่ะ พอนำเส้นใยสีดำของลูกตาลออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ มาทยอยผสมแบบนี้ค่ะ พอใส่น้ำลงไปเสร็จแล้ว จากนั้นก็ให้เราค่อยๆยีเนื้อตาลให้หลุดออกเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ทยอยเติมน้ำเอาอย่าใส่ลงไปทีเดียวค่ะ จากนั้นก็ให้เราค่อยๆยีไปเรื่อยๆ พอยีมาได้สักพักเนื้อตาลก็เริ่มที่จะหลุดออกมาแล้ว จากนั้นเราก็จะนำทัพพีมาขูดเนื้อตาลออกให้หมดเลย หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะ เอาตามถนัดที่เรามีเลยค่ะ พอขูดเม็ดตาลเสร็จรอบแรกเราก็จะพักเม็ดตาลไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งนำเม็ดตาลทิ้งนะ เพราะเราจะนำเม็ดตาลมาล้างอีกหนึ่งรอบค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำลูกตาลที่เหลืออยู่มายีให้หมดค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ยีเอาเนื้อตาลครบทั้งสามลูกแล้วนะ จากนั้นเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำเปล่านะคะหนึ่งลิตร แล้วก็นำลูกตาลที่เรายีออกเมื่อสักครู่มาล้างต่อค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำเม็ดตาลที่เราขูดไปเมื่อสักครู่นะ ลงไปล้างน้ำอีกรอบที่สองค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะขยี้เพื่อให้เนื้อตาลที่ติดอยู่ได้หลุดออกมาค่ะ พอขยี้เอาเนื้อตาลเสร็จในรอบนี้ เราก็จะนำเม็ดลูกตาลทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเม็ดลูกตาลลงไปล้างต่อขยี้ต่อจนกว่าเม็ดลูกตาลจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ยีเอาเนื้อตาลออกมาครบทั้งสองน้ำแล้วนะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำส่วนที่สองลงไปผสมกับน้ำส่วนที่หนึ่งเลยค่ะ พอผสมเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อตาลไปกรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบ การที่เรานำเนื้อตาลมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบแบบนี้ จะช่วยทำให้เนื้อตาลของเรามีความเนียนค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายในการกดตัวเนื้อตาลนะคะ เพื่อให้เนื้อตาลได้หลุดลงไปข้างล่าง ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้ไม้พายในการกดส่วนที่เป็นน้ำและเนื้อของตาลลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ยังเหลือเฉพาะที่เป็นใย ส่วนนี้เราจะไม่เอานะ เราจะเอาทิ้งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กรองเนื้อตาลเสร็จไปหนึ่งรอบแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อตาลไปเทใส่ผ้าขาวบางกันเลย ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเตรียมชามกะละมัง จากนั้นก็ให้นำผ้าขาวบางพับมาสองชั้นค่ะ ทำแบบนี้ผ้าขาวบางจะได้มีความหนา จากนั้นก็ให้เราเทเนื้อตาลลงใส่ผ้าขาวบางแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็รวบผ้าขาวบางขึ้นได้เลย รวบผ้าขาวบางขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะนำหนังยางมารัดเพื่อกันตัวผ้าขาวบางหลุดออกจากกันค่ะ พอรัดหนังยางเสร็จแล้วเราก็จะนำเชือกฟางมาผูกนะคะ แล้วก็นำไปแขวนไว้ข้ามคืน ทำแบบนี้จะช่วยทำให้ส่วนที่เป็นน้ำขมของตาลได้หยดออกไปค่ะ ส่วนที่เป็นน้ำของตาลไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่ามันทานไม่ได้ค่ะ ถ้าเรานำมาทานมันก็จะขม เสร็จแล้วก็ให้เราผูกแขวนไว้แบบนี้ทั้งคืนค่ะ พอพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ลักษณะของเนื้อตาลที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะแก้เชือกแล้วก็นำเนื้อตาลออกมาทำขนมกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อตาลที่ได้มาผสมเกลือกันเลยค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ การที่ใส่เกลือตอนนี้จะช่วยทำให้เนื้อตาลของเราไม่มีรสชาติที่เปรี้ยวเลยค่ะ หรือใครจะใส่เกลือตอนที่ยีเอาเนื้อตาลก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราใส่ตอนนั้น แต่ถ้าเราใส่เกลือในช่วงนั้นความเค็มของเกลือมันจะเจือจางนะ เราก็เลยจะมาใส่ตอนนี้ค่ะ อันนี้เราก็ได้ทำกินหลายรอบแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนเนื้อตาลและเกลือเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะตักแบ่งออกมาทำขนมกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมทั้งหมดของเราก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มตามชอบ จากนั้นก็ใส่เนื้อตาล ส่วนเนื้อตาลเราก็จะแบ่งมาทำขนมนะ ส่วนที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นหัวกะทิ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทยอยใส่ก่อนค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ การที่เรานวดแป้งแบบนี้จะช่วยทำให้ขนมของเรามีความนุ่มและก็ฟูมากค่ะ พอนวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนผสมแป้งให้เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันอีกรอบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะมีความข้นเหนืดคล้ายกับนมข้นหวานค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมผงฟู และก็ยีสต์ใส่ลงไปรวมกันค่ะ การที่เราใส่ผงฟูและยีสต์ลงไปแบบนี้จะช่วยทำให้ขนมของเรามีความฟูและก็นุ่มอร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอเราคนมาได้สักพักตอนนี้แป้งก็เข้ากันดีแล้วค่ะ และลักษณะแป้งของเราก็เริ่มที่จะฟูตัวขึ้นมาเล็กน้อย เพราะยีสต์และผงฟูกำลังทำงานค่ะ ถ้าไม่มียีสต์ก็สามารถใช้เฉพาะผงฟูก็ได้ค่ะ แต่ต้องนำไปตากแดดนานหน่อยนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำพลาสติกแรปมาแรปปิดพักไว้ก่อนค่ะ หรือถ้าใครไม่มีพลาสติกแรปแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นอุปกรณ์ หรือวัสดุอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เพื่อนำมาคลุมไว้ พอแรปปิดแป้งสนิทดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำแป้งไปตากแดดอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้ยีสต์ของเราทำงานดี และขนมของเราจะมีความฟูและก็นุ่มมากเลยค่ะ ในช่วงที่พักแป้งเราก็จะมาเตรียมส่วนมะพร้าวที่เตรียมไว้โรยหน้าค่ะ เราใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะ ก็ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปคลุกรวมกันแบบนี้ พอคลุกเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแป้งของเราในแดดครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาหยอดใส่พิมพ์กันเลย ในขั้นตอนนี้แป้งของเราก็ฟูตัวมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนแป้งอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้ส่วนผสมได้เข้ากันดีค่ะ และตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะมีความข้นเหลวประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้มาทาด้วยน้ำมันก่อนค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติด ถ้าในขั้นตอนนี้ใครไม่มีพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ ก็สามารถเย็บกระทงใส่ได้เช่นกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทาให้ครบทุกชิ้นเลยนะ เพื่อกันตัวแป้งติดเวลาแกะจะได้แกะง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทาน้ำมันครบทุกชิ้นแล้วนะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนการหยอดแป้งไม่ต้องใส่ลงไปเต็มนะ เราจะเว้นไว้สัก สามถึงสี่ ส่วนค่ะ ก็ให้เว้นไว้เล็กน้อยค่ะ เพราะเวลาเรานำไปนึ่งขนมจะมีความฟูตัวขึ้นมากว่านี้ค่ะ และในขั้นตอนนี้แนะนำให้ตั้งน้ำรอเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบสอง ชิ้นนะ เราทำแค่ปริมาณเล็กน้อยทำกินเองค่ะ พอหยอดแป้งลงไปจนหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่คลุกเกลือไว้เมื่อสักครู่ มาตกแต่งหน้าขนมแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบเยอะก็ให้ใส่ลงไปเยอะได้เลยนะ ตอนนี้เราก็ได้ตกแต่งหน้าขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขนมมานึ่งกันเลย ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนเดือดดีแล้วนะ ต่อไปก็ให้นำลงไปนึ่งได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาซึ้ง แล้วก็นึ่งต่อไปด้วยไฟแรง สามสิบ นาทีค่ะ ย้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้เป็นไฟแรงเท่านั้น เพราะเราต้องการให้หน้าขนมแตกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมมาครบ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ต่อไปก็ให้เปิดฝาซึ้ง ในขั้นตอนการเปิดฝาซึ้งจะต้องรีบเปิด เพื่อไม่ให้หยดน้ำหยดใส่หน้าขนมค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นก็ให้เรายกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน ตอนนี้กลิ่นขนมของเราก็หอมเนื้อตาลมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักขนมตาลของเราจนคลายร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแกะให้ดูกันเลย ลักษณะก็จะแกะง่ายแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติขนมกันเลย เนื้อขนมมีความนุ่มฟูมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะ ลักษณะก็ประมาณนี้เลยค่ะ อร่อยลงตัวมากเลยค่ะ เนื้อแป้งมีความนุ่มฟู และที่สำคัญมีความหอมของกลิ่นเนื้อตาลแท้ๆค่ะ ส่วนรสชาติก็ออกมาหวานกำลังดีเลยนะ ถ้าใครที่ชอบหวานกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ